ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนกฎของรอบนี้ก็คือจำนวนครั้งที่แม่ทัพปีศาจและผู้ช่วยสามารถตีกองได้จะนับรวมกันหลังจากชายเกาะทองพูดจบเขาไม่ได้ปล่อยคนอื่นให้มีเวลาพอจะเริ่มพูดคุยกันอีกครั้งเขาชี้ไปยังกลุ่มคนแม่ทัพปีศาจยูเซินออกมาชายผู้หนึ่งก็เดินออกจากกลุ่มแม่ทัพดวงตาเยือกเย็นเดินออกมาพร้อมกับเสียงเกาะขยับ เขามาถึงเบื้องหน้ากองปีศาจ ขณะมองกองปีศาจดวงตาก็สว่างขึ้นเจตนาการต่อสู้อันทรงพลังก็ถูกจุดขึ้น เขาไม่ได้ใช้กระบวนท่าในทันที แต่ยืนสงบนิ่งและปรับพลังปราณปีศาจในร่างเพื่อให้แน่ใจว่าอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุด เนื่องจากเขาไม่มั่นใจในการทำให้กองนั้นส่งเสียงเพราะกองชุดนี้เป็นเสมือนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชายเกาะทองมองอยู่เซินและคิดด้วยระดับของอยู่เซินตอนนี้ น่าจะสามารถทำให้เกิดเสียงได้4 ครั้งหากเขาฝืนในครั้งที่5จะถูกบทขยี้ เพียงแค่มองเขาก็หลับตาต่อสายตาทุกคนรวมไปยังอยู่เซินแต่ตัวอยู่เซินนั้นไม่สนใจต่อคนอื่นเขาพยายามป้องกันตัวเองไม่ให้คนอื่นรบกวนเขาได้จึงต้องหลับตาและไม่สนสิ่งภายนอก ในที่สุดก็ปลดปล่อยกลิ่นอายปีศาจรอบร่างกายให้กระจายขึ้นสู่อากาศทำการควบแน่นอย่างต่อเนื่องจากนั้นการพูดคุยก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เตาแห่งการกล้าฟันนับว่ายากมากจะฝึกฝนยูเซินคนนี้ฝึกฝนมาหลายปีและเป็นคนแรกที่ขึ้นมาข้ากลัวว่าเขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนใครจะรู้ล่ะกองปีศาจนี้สร้างขึ้นมาจากหนังปีศาจโบราณ แม้ยูเซินจะสามารถทำให้มันเกิดเสียงได้แต่เขาก็จะได้รับบาดเจ็บจากผลสะท้อนกลับ8หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดต่างมองอยู่เซินทว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดกันเหมือนคนอื่นเพียงแค่มองครั้งเดียวก็บอกได้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแม้ว่ารองผู้บัญชาการสูงสุด6คนไม่ได้มีความล้ำลึกเหมือนกับหัวหน้าผู้บัญชาการพวกเขาต่างมีระดับบ่มเพาะสูงส่งจึงเห็นเขารางได้บ้าง มีเพียงรองผู้บัญชาการส่วนเท่านั้นที่ไม่ได้มองอยู่เซินแต่กลับมองวังหลินวังหลินข้าสงสัยจริงๆว่าเจ้าจะทำให้มันส่งเสียงได้กี่ครั้งกัน รองผู้บัญชาการเหลืองนั้นก็ยิ้มท่านสวนข้ากลัวว่าข้าจะเป็นคนชนะในการเดิมพันของเราเซียนที่ท่านเลือกนั้นออกมาเพียงคนเดียวดังนั้นเขาจะแพ้โดยไม่ต้องสงสัยรองผู้บัญชาการส่วนก็พูดว่าท่านรอดูต่อไปเถิดคนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนที่ท่านคิดแน่นอนขณะทั้งสองพูดคุยกันอยู่เซินก็ลืมตาขึ้นดุจเทพสงคราม แสงปลดปล่อยออกจากร่างกายราวกระดวงจันทร์เสียงคำรามดุจพยัคฆ์มังกรก็ดังออกจากปากอยู่เซินจากนั้นกระโจนผ่านอากาศดุจกระบี่ออกจากฝักตรงเข้าหากองปีศาจ ขณะอยู่กลางอากาศสองนิ้วบรรจงสร้างเป็นรูกระบี่ ปานทั้งหมดในร่างกายรวมไว้ที่นิ้วแทงออกไปใส่กองกองปีศาจก็หดลงซึ่งเป็นระดับที่เล็กมากหลังจากนั้นมันก็สะท้อนกลับ เสียงกองดังทุ้มข้ามผ่านท้องฟ้ากระจายไปทั่วลานประลอง จนได้ยินเสียงทั่วทั้งเมืองจักรพรรดิและกระทั่งส่งผลไปบางส่วนของเมืองปีศาจฟ้าขณะเสียงกองดังอยู่เซินรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้กำลังออกมาจากกองปีศาจพลังนี้พุ่งแทงผ่านร่างกายเขา ใบหน้าอยู่เซินเปลี่ยนเป็นซีดดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหารแทนจะถอยเขากลับก้าวขึ้นไป ใช้สองนิ้ว จิ้มลงไปที่กองปีศาจอีกครั้งเสียงกองก็ดุจฟ้าผ่าลงกลางลาน อยู่เซินคำรามปานปีศาจรอบร่างแปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าหลากหลายแต่ละใบหน้ามีท่าทีแตกต่างกันทว่าทั้งหมดกับเรือนหายไป ทุกครั้งที่ใบหน้าหนึ่งเรือนหายอีกหนึ่งจะปรากฏสังหารกลืนวิญญาณระดับแรกน้ำเสียงอยู่เซินคล้ายกับออกมาจากขุมนรก หลังจากเขาตะโกนใบหน้าทั้งหมดก็ตกลงไปในความเจ็บปวดพร้อมกับค้นเจอทางออกและพุ่งเข้าหามือขวาของอยู่เซินอย่างบ้าคลั่ง แขนขวาทั้งท่อนปลดปล่อยแสงสีฟ้า อยู่เซินก็ส่งเสียงคำรามทำท่าฝ่ามือกระแทกลงไปในกองปีศาจ ก่อนจะสัมผัสกองปีศาจก็พลันเกิดสายลมขึ้นจากนั้นพลังก็ตกใส่บนกองเสียงกองครั้งที่สามดังกึกก้องไปทั่วฟ้าดินทุกคนใกล้เคียงขยับออกไป แม้ว่าจะซ่อนกลเอาไว้เบื้องหลังโดยใช้ลมจากฝ่ามือปะทะเข้าใส่กองทว่าการทำแบบนั้นแสดงเห็นถึงวิชาสังหารกลืนวิญญาณแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากสายลมผ่านไปฝ่ามือขวาของอยู่เซินก็ประทับลงบนกอง แทบในจังหวะที่เสียงครั้งที่สามดังขึ้นครั้งที่สี่ก็ตามมาติดๆสองเสียงกระจายออกไปราวกับคลื่นฟ้าผ่า อยู่เซินชักมือกลับมาและล่าถอยจากนั้นก้าวถอยมาได้หลายร้อยฟุตก่อนตั้งมั่นในที่สุด ใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงและฝืนบังคับไม่ให้ตัวเองกักเลือดมือด้านขวาก็สั่นไม่หยุดและสูญเสียความรู้สึกไปทั้งหมดเขาใช้พลังปีศาจในร่างไปมากกว่า8 ใน 10ส่วนแล้วกับวิชาเมื่อคู่ ชายเกาะทองเอ่ยว่า4 ครั้งผู้ช่วยแม่ทัพปีศาจอยู่เซินออกมา อยู่เซินบอกว่าข้าไม่มีผู้ช่วย สายตาชายเกาะทองเลื่อนจากอยู่เซินไปยังแม่ทัพปีศาจเพื่อเลือกอีกคนเขามองวังหลินในครั้งแรก และยิ้มแต่ไม่ได้เรียก แม่ทัพปีศาจโม่เฟยออกมาหลังจากพูดจบแล้วเสียงการพูดคุยทั้งหมดก็หยุดลงสายตาทุกคู่ก็มองคนคนเดียวกัน คนผู้นี้สวมชุดเกราะที่คลุมไปทั่วใบหน้าเขาเดินออกมาจากฝูงชนเส้นผมสีดำ การก้าวของเขาไม่ได้เร็วแต่เมื่อผู้คนกำลังเฝ้าดูราวกับการก้าวเท้าของเขารัวเท่ากับจังหวะการเต้นหัวใจ แม่ทัพปีศาจโม่เฟย300 ปีก่อนเขาเป็นถึงอันดับหนึ่งในหมู่แม่ทัพ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ชายแดน พูดกันว่าหัวของโม่เฟยมีค่าอย่างมากในสายตาแคว้นปีศาจอัคคี ระดับบ่มเพาะของโม่เฟยลึกลับอย่างมาก แม้กระทั่งตอนนี้ทุกคนต่างเคยเห็น เขาใช้วิชาเคลื่อนโคจรเท่านั้น ข้ามั่นใจได้ว่าอย่างน้อยเขาน่าจะได้ตีกลองถึง5 ครั้ง โม่เฟย หัวหน้าผู้บัญชาการปัตตภีพูดว่าหากเด็กคนนี้ได้ไปทะเลสาบมังกรอีกหนึ่งครั้ง จะถือได้ว่าเป็นยอดรองผู้บัญชาการสูงสุด3อันดับแรกได้แล้ว ชายกลางคนในชุดสีม่วงนั้นก็ยิ้ม ความชื่นชมอัจฉริยะของท่านไปตกอยู่กับโม่เฟยเสียแล้วหรือ ผู้บัญชาการสูงสุดปัตตภีก็หัวเราะ หากเด็กคนนี้สามารถตีกลองได้ถึง6 ครั้ง แม้มันจะไม่เพียงพอที่จะกลายเป็นรองผู้บัญชาการสูงสุดข้าก็จะแนะนำเขา โม่เฟยเดินเข้ามาหากองปีศาจโดยที่เขาไม่ได้สนใจ สายตาทั้งหมดเนี่ยจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของเขา และเมื่ออยู่ห่างจากกองปีศาจประมาณ100 ฟุต เขาก็หยุดและมองมัน เขาไม่ได้เสียเวลาจัดแจงร่างกาย เพียงแค่ชกออกไป เสียงกองก็ดังไปทั่วสนามประลองราวกับเสียงสายฟ้าฟาด เกาะของโม่เฟิงนั้น ดูคล้ายกับกำลังพัดปลิวด้วยสายลม และเกิดเสียงปีแตกออกมา เส้นผมของเขาปลิวไสวตามแรงลม แต่ร่างกายกลับไม่ได้ขยับ แม้กระทั่งสีหน้าก็ไม่เปลี่ยนไป เช่นนั้นมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ เขาหัวเราะและก้าวออกไป โมเฟยไม่ได้หยุด เขาก้าวไปอีก10 ฟุต และต่อยออกไป เสียงกอง3 ครั้งดังขึ้นราวกับเสียงอสูรโบราณกู่ก้อง เสียงนั้นดังกึกก้องไม่หยุด คนบางส่วนที่เฝ้าดูไม่มีพลังปราณปีศาจหลงเหลือ หลังจากเสียงดังถึง3 ครั้ง โมเฟยก็หยุด พอรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้พุ่งออกมาจากกอง เขาก้าวอีกก้าวกลายเป็นหินที่ไม่เคลื่อนไหวท่ามกลางเนี่ยคลื่นสัตว์ เกาะบนร่างกายสั่นไหวรุนแรง แต่กลับมั่นคง และกระจายกลิ่นอายปีศาจ โมเฟยพูดว่าน่าสนใจ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง และต่อยออกไป หลังโยนกำปั้นนั้นออกไป เขาเองเนี่ยก็โยนอีกหมัด โมเฟยก้าวไปข้างหน้ากำลังใกล้ระยะทางระหว่างเขากับกองปีศาจทุกครั้งที่เขาก้าวเดินและส่งกำปั้นออกไป เมื่อเกิดเสียงดังครั้งที่6แทบทุกคนที่กำลังดูอยู่ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์แม้กระทั่งหัวหน้าผู้บัญชาการทั้งหมดยกเว้นหัวหน้าผู้บัญชาการสวรรค์ที่เผยแววตาชื่นชม โมเฟยโมเฟยเสียงเชียร์ดังออกมาจากผู้ชมโดยรอบคนที่สามารถลั่นกองได้ถึง6 ครั้งถึงจะนับได้ว่าเป็นอัจฉริยะฟ้าประทาน เขาไม่ได้บาดเจ็บเลยหลังจากลั่นกองไป6 ครั้ง ทั้งกับดูผ่อนคลายอย่างมากเพียงแค่จุดนี้เขาก็อยู่เหนือกว่าตำแหน่งแม่ทัพคนอื่นทั้งหมดแม้กระทั่งชายกอดทองยังชื่นชม6 ครั้งหยุดข้าได้หรือ โมเฟยนั้นส่องประกายอีกครั้งหนึ่งและกระโดดออกไปชกใส่กองเสียงครั้งที่7ก็ดังขึ้นเสียงครั้งที่7แตกต่างจาก6 ครั้งแรกดูเหมือนจะมีจิตสังหารซุกซ่อนอยู่ภายในใบหน้าสงบนิ่งของโมเฟยก็เปลี่ยนเป็นครั้งแรกเขาถอยกลับมาโดยไม่มีอาการลังเลขณะถอยกลับ เกาะบนล่างของเขาก็ระเบิดกลายเป็นเถ้าถ่านและหายไป ใบหน้าของโม่เฟยค่อยๆซีดและหยุดร่างลง เสียงคำรามก็พุ่งออกมาอีกครั้ง คราวนี้ฝ่ามือสร้างผนึก พลังหลายเส้นออกมาจากร่างกายก่อเป็นรูปกระจก ผลึกก็เริ่มหมุนเป็นรูปวงกลมรอบตัวเขา เขาตีกลองด้วยนิ้วมือ และเสียงกลองปีศาจดังขึ้นอีกครั้ง นี่เป็นครั้งที่8แล้ว แม้กระทั่งเกิดการสะท้อนรุนแรงเข้าใส่โม่เฟยทำให้กระจกผลึกทั้งหมดที่ล้อมรอบแตกกระจาย พลังสะท้อนพุ่งผ่านกระจกเข้ามา แต่เมื่อกระทบบนร่างโม่เฟย มันทำให้เขาล่าถอยไปมากกว่า1,000 ฟุตก่อนตั้งตัวได้ หมวกเกราะแตกกระจายไม่เหลือซาก เผยใบหน้าอันหล่อเหลา ดวงตาวังหลินก็จ้องไปยังโม่เฟย แววตาเขาเต็มไปด้วยแสงลึกลับ ลักษณะแบบนี้ วังหลินนึกออกทันทีเพียงแค่ชำเลืองมองคนผู้นี้ ซึ่งแทบจะเป็นคนเดียวกับชายผมดำในส่วนลึกของคุกเมืองฮอง ร่างโม่เฟยก็สั่น เขาฝืนกลืนโลหิตเข้าไป จากนั้นสูดหายใจ ก่อนจะหันกลับมา เดินไปทางแม่ทัพปีศาจ เสียงเชียร์ดังสนั่นจากลานประลอง เสียงรุนแรงนี้บดบังรัศมีทุกสิ่งทุกอย่าง โม่เฟย อันดับหนึ่งในหมู่แม่ทัพปีศาจ เขาถึงกับลั่นกองได้8ครั้ง โม่เฟยเป็นหมายเลขหนึ่งใต้หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดโดยแท้ ครั้งนี้โม่เฟยจะกลายเป็นรองผู้บัญชาการสูงสุดแน่นอน เขามีกองกำลังทหารจำนวนมาก และกลายเป็นรองผู้บัญชาการสูงสุด เขาจะบรรลุความสำเร็จให้กับแคว้นปีศาจฟ้าของเราแน่นอน หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดสวรรค์ยังคงนิ่งอยู่และไม่แสดงร่องรอยแห่งการประทับใจ ขณะหัวหน้าอีก7คน เผยใบหน้าชื่นชมพรสวรรค์ของโม่เฟย เด็กคนนี้สามารถลั่นกองได้ถึง8ครั้ง เขาถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะยอดเยี่ยม ใช่แล้วจากการสังเกตการของข้าเด็กคนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ หากเขาพยายามจริงอาจทำได้ถึง9ครั้ง มีเร่ห์เหลี่ยมตั้งแต่อายุยังน้อย นับว่าหาได้ยาก รองหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดต่างพูดคุยกัน รองหัวหน้าเหลืองก็ยิ้ม ท่านยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้อีกหรือ รองหัวหน้าสวนเนี่ยก็ถอนหายใจ โมเฟยคนนี้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริง ข้ายังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ตอนอายุเท่าเขา กล่าวด้วยว่าเมื่อเขาผ่านการชำระที่ทะเลสาบมังกร เขาจะยิ่งแข็งแกร่งมากกว่าข้าอีก แต่เปรียบเทียบกับคนที่ข้าเลือกไว้ โมเฟยยังไม่พอหรอกนะ รองผู้บัญชาการเหลืองเดิมทีไม่ได้สนใจอะไรเรื่องการเดิมพันนี้ แต่เมื่อเห็นว่ารองผู้บัญชาการสวงผู้มีความแข็งแกร่งเท่ากัน ยกย่องคนผู้นี้อย่างประหลาด เขากลับมีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การยกย่องอีกต่อไป แต่แทบจะได้ยินความหวาดกลัวในน้ำเสียงของรองผู้บัญชาการส่วน จึงอดไม่ได้จะตื่นตกใจ รองผู้บัญชาการเหลืองก็ยิ้ม ก็ดี งั้นข้าอยากเห็นเหลือเกินว่าคนที่ท่านเลือกไว้จะลั่นกองได้กี่ครั้ง รองผู้บัญชาการส่วนก็คิด พร้อมมองวังหลิน โมเฟยแค่แข็งแกร่ง แต่วังหลินคนนี้น่ากลัวอย่างแท้จริง เจ้าจะเทียบความแข็งแกร่งกับความหวาดกลัวได้หรือ ชายเกาะทองมองดูโม่เฟยที่เดินกลับไปยังกลุ่มแม่ทัพ เผยสายตาชื่นชม ผู้ช่วยแม่ทัพโม่เฟยออกมา เซียนชุดสีเขียวที่มีดาบยักษ์ก็เดินออกมาให้ความรู้สึกเหมือนเขาเป็นกระบี่ตอนที่ยืนอยู่ขณะก้าวเดินไปก็เปลี่ยนเป็นควันสีเขียวพุ่งเข้าใส่กองปีศาจฝ่ามือก็สร้างผนึกและชี้ไปที่ความว่างเปล่าทำให้กองส่งเสียงหนึ่งครั้งจากนั้นท่อนแขนก็เปลี่ยนเป็นฝ่ามือร่ายวิชาญซับซ้อนกระแทกไปข้างหน้าทำให้กองส่งเสียงอีกครั้ง พลังสะท้อนกลับรุนแรงใช้ใบหน้าซีดเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้ถอยทว่ามือจับกระบี่ด้านหลังและตวัดลงไป ปานกระบี่ตัดผ่านแรงสะท้อนกลับทำให้กองเกิดเสียงอีกครั้ง หลังลั่นกองไปทั้งหมด3ครั้ง ใบหน้าเซียนผู้นี้ก็ซีดทุกครั้งที่เขาตีกองจะเกิดพลังสะท้อนกลับรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่า เขายิ้มเกี้ยวกาดก่อนจะถอยกลับไปโดยไม่ลังเลและไม่พยายามตีมันอีกด้วยระดับบ่มเพาะของข้า3ครั้งเป็นเรื่องที่ง่ายดายหากข้าทุ่มสุดตัวอาจไปถึงครั้งที่4หากข้าพยายามไปถึงครั้งที่5ข้าอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสชัยชนะของโม่เฟยถูกตั้งเอาไว้แล้วมันคงไม่คุ้มค่าจริงๆที่ข้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะเขา11 ครั้งโม่เฟยและผู้ช่วยสามารถลั่นกองได้ทั้งหมด11 ครั้งผลเช่นนี้ทำให้สีหน้าของแม่ทัพปีศาจจำนวนมากมืดมน เพื่อเอาชนะคะแนนนี้แม่ทัพปีศาจและผู้ช่วยต้องลั่นกองคนละ6 ครั้ง อย่างไรก็ตามนี่แทบจะเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ท่ามกลางแม่ทัพปีศาจทั้งหมดมีเพียงคนเดียวคือโม่เฟยแม้แต่ใบหน้าของโม่หรีให้ยังซีดเขามองกองปีศาจอย่างขมขื่นจากนั้นมองวังหลิน น้องหวังช่างเถิดเราแพ้รอบนี้แล้วอีกคนท่ามกลางแม่ทัพชีเจี้ยนก็ใบหน้าดำมืดมองกองปีศาจนั้นเฉินเต้าเจ้าสามารถลั่นเสียงกองได้กี่ครั้ง หากข้ามีความแข็งแกร่งเต็มที่ข้าสามารถลั่นเสียงกองได้มากกว่า10 ครั้งแต่ตอนนี้โดยผลของยาข้าสามารถลั่นเสียงได้7 ครั้งซึ่งไม่ได้มากไปกว่าโม่เฟยโม่เฟยคนนี้แข็งแกร่งจริงในโลกแห่งเซียนเขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใต้ขั้นเทวะ แม้กระทั่งพวกเซียนขั้นเทวะยังต้องเป็นระดับกลางถึงเทียบเขาได้ชีเจี้ยนก็มองโม่เฟยพร้อมกับเผยจิตสังหารโม่เฟยหลับตาฝึกฝนหลังจากกลับมา นอกจากพวกเขาแล้วยังมีอีกหลายคนท่ามกลางแม่ทัพปีศาจกำลังคำนวณจำนวนครั้งที่สามารถเอาชนะได้และเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่10 อันดับแรกชายกอดทองมองไปยังฝูงชนและชี้ไปยังวังหลินเจ้าออกมา วังหลินมาถึงด้านหน้าลานประลองดวงตาดุจประกายข้าไม่ได้มีชื่อเจ้าชื่อของข้าคือวังหลิน ชายกอดทองก็ไม่ได้ซ่อนจิตสังหารวังหลินเจ้ากล้าเดิมพันกับข้าไหมพูดมาข้าเดิมพันว่าเจ้าไม่สามารถลั่นกองได้ถึง5 ครั้งหากเจ้าทำได้ข้าจะแนะนำเจ้าเป็นการส่วนตัวให้กับจักรพรรดิปีศาจและรับรองว่าอย่างน้อยเจ้าจะได้รับตำแหน่งแม่ทัพปีศาจแต่หากเจ้าแพ้เจ้าต้องรับผิดชอบกับการบาดเจ็บที่ทำไว้กับแม่ทัพปีศาจหากเจ้าไม่กล้าเดิมพันก็จงออกไปจากเวทีและไสหัวไปจากเมืองปีศาจฟ้า ข้าไม่ต้อนรับเจ้า ลั่นกองถึง5 ครั้ง แม้ว่าคนต่างถิ่นผู้นี้จะเอาชนะโอตี้ได้ แต่การลั่นกองเป็นการทดสอบของจริง อย่างมากข้าคิดว่าเขาสามารถลั่นกองได้3 ครั้ง ก็ถือว่าดีมากแล้ว โอตี้อย่างมากก็คงได้ครั้งเดียว โอตี้ถือได้ว่าเป็นแม่ทัพปีศาจระดับกลาง ชีเจียน โม่เฟย ยูเซินและคนอื่นสามารถเอาชนะเขาได้ง่ายๆ วังหลินเอาชนะโอตี้ได้ไม่ได้มีความหมายอะไร หัวหน้าทองกำลังสนใจการเดิมพันกับคนต่างถิ่นคนนี้ รองผู้บัญชาการเหลืองก็ยิ้ม คนที่ท่านเลือกดูเหมือนว่าจะเจอโชคร้ายนะ รองผู้บัญชาการสวนก็มองวังหลิน หัวหน้าทองจะเจอเรื่องประหลาดใจใหญ่หลวงแน่ วังหลินก็มองชายเกาะทองและค่อยๆเผยรอยยิ้ม ทว่าเมื่อรอยยิ้มนี้ถูกรองผู้บัญชาการสวงมองเห็น เขาอดไม่ได้จะรู้สึกเย็นละเยือก รองผู้บัญชาการสวงก็คิด เขายิ้มแบบนี้เหมือนตอนที่โจมตีข้าเมื่อตอนนั้น ข้าไม่จำเป็นต้องให้ท่านแนะนำข้าต่อจักรพรรดิปีศาจ เจ้าไม่กล้าเดิมพันหรือ วังหลินก็บอกว่า ข้าต้องการแขนข้างหนึ่ง คำพูดนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ขณะวังหลินก้าวเข้าหากองปีศาจนั้น ชายเกาะทองก็เผยดวงตาแห่งจิตสังหาร หากเจ้าสามารถลั่นกองได้มากกว่า5 ครั้ง ข้าจะยกแขนให้เจ้าข้างหนึ่ง บัดซบ หากเจ้าสามารถลั่นกองได้ถึง10 ครั้ง ข้าจะให้แขน2 ข้างกับเจ้า ไม่มีปัญหา วังหลินคนผู้นี้ช่างหยิ่งยโสเหลือเกิน ข้ากลัวว่าเขาประเมินตัวเองสูงไป กองนี้จะรั่นเสียงได้ง่ายๆเช่นนั้นได้ยังไง เมื่อเขาพบกับการย้อนกลับของกองปีศาจ เขาจะรู้เองว่าตัวเองคิดผิด นี่มันโชคร้ายสำหรับโมรีให้เสียแล้ว ข้ากลัวว่าเพราะเขาคนนี้จะไม่มีหน้าไปเจอใครอีก300 ปี วังหลินก็ก้าวเดินออกไปเข้าหากองปีศาจ เขาเดินนิ่งและหยุดลงเบื้องหน้ากองปีศาจ เขาไม่ได้พยายามเอาชนะกองจากระยะไกลเพื่อลดแรงตีกลับ หลังจากมาถึงด้านล่างกองปีศาจ วังหลินก็ลอยตัวขึ้น มองไปยังกองปีศาจ ราวกับเขาสามารถสัมผัสกลิ่นอายจางๆจากมันได้ ผิวของกองนี้ไม่ได้เรียบเหมือนกระจก แต่กลับมีจุดเว้า และเส้นเบาบางหลายจุดเสมือนกับมีชิ้นส่วนอสูรซ่อนเอาไว้ นางของปีศาจโบราณ วังหลินเอื้อมมือออกไปสัมผัสกองปีศาจ เมื่อเขาสัมผัสจึงรู้สึกถึงคลื่นผลักดัน ดวงตาค่อยๆจ้อง ผนึกพลังชีวิตทั้งหมด รวบรวมบนร่างกายล้อมรอบเขา 3,000 ผนึก เดิมพันที่ข้าสามารถตีกองได้มากกว่า5 ครั้ง วังหลินสัมผัสกระเป๋านำเหล้าออกมา1ไห ไหเหล้านี้เต็มด้วยเหล้าอยู่เต็ม วังหลินคว้ามัน และดื่มมัน ท่านเกาะทองดูให้เต็มตาแล้วกัน ฝ่ามือวังหลินสร้างผนึกขึ้น และชกออกไปใส่กองปีศาจ เสียงกองก็ดังสะเทือนไปทั่วสนามประลอง พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดุจสายฟ้าฟาด ร่างวังหลินไม่ได้ขยับไปไหน พร้อมกับถอน3 นิ้วออกมา และหลังจากนั้น1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง 4 ครั้งในรวดเดียว เสียงกองดังติดต่อกัน ในเวลาไล่เลี่ย รวมเข้าด้วยกัน มันก่อเกิดเป็นพายุเสียงที่กระจายไปทั่ว โดยมีกองปีศาจเป็นศูนย์กลาง สนามประลองเริ่มแตกกระจายทีละนิ้ว ราวกับมีมังกรดินตัวยักษ์กำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านใต้กลางท้องฟ้าก่อเกิดเป็นสายฟ้าจากเสียงกองที่ทรงพลัง ผู้คนนับไม่ถ้วนในสนามกากโลหิตออกมา พร้อมกับอวัยวะภายในได้รับความเสียหาย ตรงๆจากเสียงกอง5 ครั้ง มีหลายคนที่สลบไปแล้ว โดยไม่รู้ตัวจากเสียงกองนี้ นอกจากหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดสวรรค์เหล่าหัวหน้าผู้บัญชาการที่เหลือ7 คนต่างยืนขึ้นและไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็น ใบหน้าชายเกาะทองบนสนามประลองได้เปลี่ยนไป เสียงกองดังสนั่น5 ครั้ง ไม่ได้เป็นที่ตื่นตะลึงมากนะ นี่ทำให้ทุกคนตกใจจริงๆ คือร่างวังหลินไม่ได้ขยับจากตรงนั้น แม้แต่นิ้วเดียว รองผู้บัญชาการเหลืองก็ตะโกนว่านี่มันเป็นไปไม่ได้ โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ